หวัดดีอีกรอบนะครับ หวัดดีแล้วหวัดดีอีก เหมือนกวนเขียวนะครับ วันนี้กำลังจะได้สองได้สามครับ วันนี้ผมจะไม่แพ้กวนเสือนะครับ รอรอรอครับครับขอบคุณมากครับ เห็นน้องดาวนะครับ เล่นสนุกดีกับน้องพลอยนะครับพี่พลอยนะครับ ก็อยากไลฟ์สด ทุกช่องนะครับ ดูครับ ตอนนี้กำลังสนุกเมามันเลยครับ ดูดูอ้วนเมามันเลยครับ ชมก่อนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ มอบความสุขให้แฟนคลับ เอฟ ซี อีกรอบนะครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ดูก่อนไปทำงาน
แบมบ่แม่น
จะไม่ได้ซีเรียสกับการทำงานนะครับ
กูไล่ไหมวะ
จะได้มีความสุขเอาดาวน้อย แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้างก่อนเดี๋ยวแม่หา
<laughs> อ้วนเห็นของกินนะครับ เอาดีใจก่อนเร็ว
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เฮ้ย ดีใจ
สาม
เอาโกรธด้วย โอ
โอ้
้
อะดีใจหนึ่งสองสามไหม
เอาไม่ไม่ไม่แม่แม่ผมจับภาพไม่ทันเลยแม่เดี๋ยวใจเย็น
ดีใจไหมเดี๋ยวกินอยู่
อ่าเคี้ยวอยู่ครับ
เอาหนึ่ง
กินกินก่อนเพื่อนเขาเลยครับประเดิมก่อนนะครับ
หนึ
อ้วน่
งสองสาม
หนึ่งเดี๋ยวทำดีก่อนโอ้ยอ้วน
เอาไหมหนึ่งสองสาม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาดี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 แม่ดีดีสวยๆด้วย โอ้ยไปโชว์แต่ขาหลังเว้ย
เอาโชว์ขาหนาเอาไหมหนึ่ง
เอาไหมแม่ถอยออก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้
ยกตูดไม่ไหวแม่ยกตูดไม่ไหว ประเดิมก่อนเพื่อนเลย วันนี้เด็กๆดีดแต่เช้านะครับขยันดีดนะครับออกกำลังกาย
ตาย
เออ
เอาไปไก่นามันจะเศร้ามันก็ดิ้น
<laughs> ไอ้บัวทำอะไรเนี่ย นักเลงเถอะว่าบัว เออ พอพอแล้วแม่พอแล้ว เดี๋ยววางของก่อน เดี๋ยวให้เด็กๆกินไปก่อน
โต๊ะแดงนั่นเด็กอะไร พี่บอน่ะโต๊ะคู่สิงตัว
นั่นเห็นไหมนั่นไม่เล่นเลยแม่ห่วงของกินแล้วนั่นไม่ยอม
แม่บ่มีลูกแม่บ่มีหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วบ่
ฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันก็ได้ถ้า
น้ำ
ถ้ามีโทรศัพท์หลายๆเครื่องก็
ไล่ไปไล่มาหาย
เอา <laughs> พ่อลือไลฟ์สดไลฟ์ไปไลฟ์มาหายครับ
น้ำสิแชะน้ำลุงเล่าน้ำน้ำแชะ
ดูครับ เน็ตหลุดนะครับ เออคนดูตั้งยี่สิบเจ็ดคนแล้ว ไม่เป็นแบบนั้นพ่อลือ
เออ มอไซค์อะมอไซค์
กำลังไล่น้อยเดียวนึงเน็ต มันเป็นน้ำเน็ตบ่มันเป็นหยังมันเฮ็ดหยังมือไล่มือใดก็หายบ่พอข้าวอย่างใดบ่เกินสิบยี่สิบนาที
แชทแบบสาธารณะในชื่อ พลอยทองไม่รู้เหมือนกันไปไปไปให้เอาเสือให้มึงให้ไปเอาไปมึง
ฮะ
มันก็หมุนติ้วๆอยู่นะ
<laughs> บ่ได้มึงดอกเด้อบัดนี้เด้อ
ไปไปไปมึงอันนี้มึงไปให้เสือให้เอาไปมึง พ่อลือยัง <laughs> ไลฟ์สดยังไม่เก่งนะครับ ช่วยไปเป็นกำลังใจให้ช่องพี่พลอยด้วยนะครับ
อ๋อ เขาเอาของไปบ้านเขาประเทศออก
อย่าง
เขาไปเทิงตะกร้าเลยหมดเอาแตงโมไปฝากผู้สิง แล้วตะกร้าของปะหน่อยคุณคางคางอันนั้น
อ่าดูกันรัวๆครับวันนี้ มีเครื่องเดียว <laughs> เอาอย่างนั้นก็ดูให้เป็นกำลังใจทุกช่องนะครับผม
เลยลูกขอแต่เช้าเลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวดูดูช่องน้องดาวเสร็จก็ไปดูช่องกวนเสือหรือว่าหรือดูกวนเสือเสร็จก็ค่อยดูเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะครับผม เลิศรักไปไลฟ์สดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูแล้วบ่
ยังครับหากุญแจรถให้ เอฟ ซี เอาเสื้อผ้าไปซักอยู่
อ๋อ ไปไลฟ์ให้ เอฟ ซีดูหน่อย
มีกุญแจรถบ่
เอออ้วน ช่องนี้ชัดมาก <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับดูให้เป็นกำลังใจทุกช่องนะครับ
เราจะรีบกินข้าวฝากเขาซื้อปลาอยู่ยังไม่มาเลย จะเอาปลามาต้มใช่
เดี๋ยวไปถามแม่ดาวแม่ดาวขายขายออนไลน์ไหมครับคุณแม่
ขายค่ะขาย
ขาย <laughs> เอาเอาอย่างนี้เนาะแนะนำเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ถ้าท่านไหนนะครับอยากมอบขนมให้เด็กๆนะครับแม่ดาวมีให้จำหน่ายนะครับตะกร้าละห้าสิบบาท ผ่านทางน้องเสือหรือว่าผ่านทางแม่ดาวได้นะครับติดต่อเบอร์โทรได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง เป็นค่าขนมเด็กๆนะครับรายได้ก็แบ่งกันทุกบาททุกตังค์นะครับ
เนี่ยว่าเนี่ยไก่ห้องแอบไปแอบ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กหญิงใจ ใจล้มๆลูกใจล้มๆ
คุณลงกี่คลิปแล้วครับ คลิปเดียวไม่เชื่อหรอก สองครั้งแล้วนี่คุณถ่ายนี่ เอา ไปไหนกันอีกเนี่ย
หมดสต็อกกัน เสื้อผ้าหมดสต็อก กะว่ามาอยู่แค่สองวันกลายเป็นว่าอะไรกันเนี่ย
ใกล้กับ
อยู่กันหมดสต็อกเสื้อผ้าเลย
อ๋อ ก็มี เอฟ ซี มาอยู่เหมือนกับสมาชิกในครอบครัวของผมพวกเราอีกแล้วนะครับ รักและเอ็นดูเด็กๆนะครับแจก็อยากมาอยู่มา เห็นเด็กๆตื่นขึ้นมา เห็นความสุขของเด็กๆนะครับ เอา ผู้ใดใส่เอฟเฟกต์อีกละ โอ้โหมีเอฟเฟกต์ไอ้อะไรนะเอฟเอฟเฟกต์บ่ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
บ่แม่น
smoke
<laughs>
smoke smoke มีไฟเอฟเฟกต์ด้วยนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทีมงานหมุนอีปุ้ยนะครับ ซ้อมกันกี่โมงก็ประมาณสองสามโมงนะครับ ดารามาปิดน้ำนะเอ้ยน้ำรุ่นมาใส่สั่งมาเลยนี่ เอายางคัดดีๆนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันปอฟางมาอันนั้นใช้ยางให้ลูกมันอันนั้น
โอ้โหได้บรรยากาศมากนะครับดูเดี๋ยวผมให้ดูภาพข้างบนนะครับ โอ้ ไปพ่อลืมไปบอกไปบอกแม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมถ่ายเบื้องหลังดีกว่าไปบังคับ โอ้ถ่ายเบื้องหลัง พ่อ
เดี๋ยวนี่โตสำคัญแม่นบ่พอเล่น
ครับผมพ่อลืมบอกว่าบอกแม่หน่อยว่าอะไรนะ
เอาก็ เหมือนเหมือนกับสั่งลูกพลอยไง
โอ้
สั่งลูกพลอยสวัสดีครับต้องสั่งแม่เขาต้องสั่งสวัสดีครับด้วยใช่ไหม
คุณบอกแม่ว่าบอกบัตรดี เอฟ ซี หรือบอกบัตรดีคุณ
ครับผม ต้องต้องสวัสดีผม
สวัสดีผม คุณเอาเปรียบตัวตอนนี้เหรอพ่อเรือ โอ้ยหยอกๆกันเล่นนะครับสนุกสนุกกัน สนุกสนุกกันเอ้าอ้วน สนุกใหญ่แล้วครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมต้องเตรียมน้ำดื่มไปให้หมูอ้วนด้วยแล้วก็เตรียม น้ำดื่มไปให้พ่อดาวด้วยนะครับไม่ไหวเมื่อวานนี้ผมให้แม่ดาววิ่งจน ผมไม่ไหวนะครับเพราะว่าตอนเช้าผมจะกินกาแฟหมดฤทธิ์กาแฟก็หิว น้ำแล้วก็เหนื่อยเร็วมากครับแล้วก็ จะประมาณนั้น
สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจ
เอาอ้วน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 
สโลแกนนี้สงวนลิขสิทธิ์ เอาไปใช้ได้ครับ เอาไปใช้ได้บ่
วันนี้ไม่ได้ทันดูไลฟ์สด พ่อเลินอัพ
สวยครับห้องครัว
อัพคลิป ไว้ดูเยอะๆนะคะกลับมาอยู่ย้อนหลังครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ไอ้แม่ดาวกับน้องเฟิร์นนะครับ เป็นคนถ่ายทำให้ เอาช่วงเวลาแสดงพ่อดาวเป็นคนพาหนูดาวนะครับ พาหนูดาวเข้าไปที่ลานแสดงนะครับ วันนี้น้องดาวจัดฉากเยอะกว่าเพื่อนนะครับ มีช้างกายกรรมด้วยนะครับ มีช้างเตะบอลฮินฮุบลำวงโอ้หลายอย่างครับ มีหลากหลาย หมูอ้วน แต่ว่าเมื่อคืนนะครับ ไม่ได้เข้าไปแสดงไปแสดงกับไฟสีเสียงกับเขาเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อวานเออตอนที่อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปซ้อม โอ้สดพร้อมกันหลายช่อง จ้าไม่เป็นไรครับดูค่อยดูทุกช่องก็ได้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกช่องก็ได้ครับ อ้าวอ้วนอ้วนทำอะไรครับ งั้นพลอยพลอยเห็นของกินแล้ว จ้าได้ครับเดี๋ยวผมจำหน่ายทางออนไลน์แล้วป้อนให้ เอฟ ซี เห็นเลยช่วงผมไลฟ์สดนี่แหละครับถ้าท่านไหนก็สนใจก็ทักมาได้ทางควานเสือน้องเสือหรือว่าแม่ดาวได้นะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้ตอนนี้เลยนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็กินครับเดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวไลฟ์สดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นก่อนนะครับ ที่โชว์ดาบแบบนี้ <laughs> พี่บัวอยากได้อยากได้บอลเฮ้ยเอาพลอยไปเล่นแล้วนู่นเสร็จพลอยแน่บัน เอาเลยพลอย ดาวดาวไม่เล่นหรอก ไม่ต้องให้ดาวเล่น อ่ะบัวอยากเอาไปเล่นแล้ว เอาไปยังแล้วบอกมาให้น้อง พลอย พลอย ไปหวัดดีทำไมไปหวัดดี ไอ้แม่จัดของก่อน โอ้เหนื่อยครับจริงๆครับก็เหนื่อยก็ทำยังไงครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับก็เหมือน เอฟ ซี นั่นแหละครับทำงานเหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเหนื่อยทุกคนนั่นแหละครับแต่ว่า เราเราก็ต้องต่อสู้ชีวิตเนาะคนเรามีหรือจนเราก็ต้องทำงานกันทุกคน
ทำงานเป็นทีมเหรอ
ครับ ไม่ เอฟ ซี ก็ถามว่าพ่อดาวเหนื่อยไหมถามผมก็ว่าเหนื่อยทุกคนก็ต้องสู้ทุกคนแหละครับ ตื่นขึ้นมาเราก็ทำหน้าที่ให้เราของเราให้ดีที่สุดนะครับ
เงื่อนมึงโตครับ
เสียดายจังผมไม่ได้ไปครับผมติดเกี่ยวข้าวอยู่ครับอู้แถวไหนครับเกี่ยวข้าว <coughs> ไม่ เอฟ ซี อยู่ที่ไหนเกี่ยวข้าว
เดินได้ทั้งวันครับกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนทุกคืน
<coughs> ถ้าเขียนเลขบัญชีที่ ส่งคะแนนส่งกระดาษอะไรนั่นนี่ผม ผมอ่านไม่ทันครับ
น้อยข้างบอได้ป้าน่ะป้ามากอ่ะ
ดูดาวกัน
เข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อย เมจ้าเมจ๋านี่คุณลิขสิทธิ์หรือเปล่า เอฟ ซี ถามนี่เอาอีกแล้วนี่ครับนี่
ใช้ได้ครับไปใช้ได้ครับ
เอาอีกแล้วนะครับนี่
เอาไปใช้เลยครับเมียจ๋าเมียจ๋าคือความสุขของท่านครับคือความสุขของควานเขียวครับ
เออหวัดดีแล้วหวัดดีอีกขอบคุณแล้วขอบคุณอีก เออแกนี่ขยันไลฟ์สดนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ
เคยเว้าบ่
ดาวดาวดาวไปช่วยดาวก่อน
น้อยจ้าน้อยจ๋าเที่ยวเที่ยวบ่
โอ้ อะไรนะ
น้อยจ้าน้อยจ๋า
โอ้ แม่หน่อยว่า แซวควานเขียวนะครับว่าหน่อยจ้ะหน่อยจ้ะเอ้ย
น้อย
น้อย เอ้ย เมียเมียเมียเขาชื่อน้อยน้อยนะครับเออเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์คดนะครับ เห็นไหมเขาเขา
เออ
กล้าไหมกล้ากล้าพูดไหมน้อยจ้ะเออน้อยจ้ะน้อยจ๋ากล้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนก็มาก็พาลูกมาด้วยครับ
วันวันนี้ทำมาทำงานใช่ไหม
มาครับวันนี้ก็มาจะพาลูกมาด้วยลูกสาวมา
เออ เมียคุณทำงานอยู่ศูนย์คดใช่ไหม
ครับแฟนผมทำงานสุดคนเป็นธุรการครับธุรการ
เออ โอ้ธุรการคุณกล้าพูดไหม
ครับ ว่า
บัดดีแล้วบัดดีอีกขอบคุณแล้วขอบคุณอีกสวยตั้งหน้าตาสวยตั้งจิตใจคุณกล้าพูดกับเมียคุณไหม
กล้าครับ ทำไมไม่กล้าถ้าเมื่อเราเรารักเราต้องกล้าสิครับถ้า เออถ้าเราไม่รักแสดงว่า
เอ้ย โอ้อยู่บุรีรัมย์ครับอำเภอนางรองครับครับโอ้เอฟ
เวรกูดเวรกูดครับ ครับ
ซีอยู่บุรีรัมย์นางรอง
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับต่อนะครับ
อ่านเอาอีกแล้วครับ
ต่อนะครับกับเด็กๆครับ
นโยบายของควานเฉียวนี่โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ
คือความสุขครับความสุขของท่านก็คือความสุขของเดอะแก๊งนะครับ
เออ
ความสุขของพานนะครับขอบคุณนะครับ
ก็แซวๆกันเล่นนะครับ
เรียนไปเรียนมาไปแอบแล้วผม
นโยบายของควานเฉียวนี่ต้องลิขสิทธิ์แล้วเห็นพ่อเลินพูดให้แม่วอนหน่อยจ้าโอ้ยมีการไม่พูดไม่ได้หรอกไม่ไม่ไม่วอนเนี่ยไม่วอนไม่ได้หรอกครับกับผม
เลินจ้าเลินจ๋า
นะ เอาหน่อยแม่ว่าอะไรนะ เอาต่อหน้าสื่อนี่แหละเอา
เลินจ้าเลินจ๋าติเขาว่าจังสิติ
เออจัดไปแม่จัดไป
เขาว่าจังสิติเลินจ้าเลินจ๋าเขาว่า
โอ้ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมถ่าย YouTube มานี่แม่แม่ดาวชอบพูดแต่หน้าสื่อแบบดีๆน่ะแต่ว่าตอนลับหลังแม่ดาวไม่ค่อยพูดต่อหน้าสื่อเท่าไหร่นะครับ
แซวกันไปครับความสนุกสนานครับโอ้โหไปดูมนไปดูเมียจ๋าก่อนครับ
อะไร
ฮะ บอมืออื่นสอบง่ายมือนี้
<laughs> ได้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก่อนที่เด็กๆเราจะจัดแสดงนะครับ
ซ้อมเหมือนจริงพรุ่งนี้ และมีผู้ชมด้วย
อยู่บ้านตะกังครับ
ตะกลางค่ะ
อยู่ช้างศูนย์คดครับผม ครับครับ
เออเออเออ คึกไล่ลูกไป
แม่ออกคนจะเล่น เมื่อวานครับโอ้ท้องจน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 ผมว่าจะแตกนะครับสองสามวันนะครับตั้งแต่มาอยู่ที่ surin นะครับ ท้องผมว่าท้องหมูหมูอ้วนจะแตกนะครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี เอาของมาให้กินตลอดนะครับไม่ขาดสายแม้กระทั่งว่าไม่ได้
แมนค่ะแมนน้องพ่อยน้องพ่อยได้แทนแม่แป้ง
ไม่ได้ มาซื้ออยู่ที่ตรงนี้ก็เอาของมาฝากจากที่ที่ surin นะครับขนอะไรต่ออะไรมาให้กินนะครับ
แมนค่ะ แม่แป้งควนควนนี่จำเป็นบ่
ขอบคุณมากนะครับ ท่านที่รักเรียนดูหมูอ้วนนะครับ ขนาดไปพักผ่อนตรงที่นู่นนะครับตรงตรงตรงข้างหลังนะครับ ไปหลังลานแสดงนะครับไปพักผ่อนพักพักท้องพักท้องพูดง่ายพักพักท้องของหมูอ้วนนะครับ
แม่จะเอาออกให้
ยังมี เอฟ ซี ไปเฝ้าดูอีก
เราจะไป
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านมากนะครับ
เราจะได้มาขายของ คุณพ่อก็ถ้าพอประมาณแล้วก็จบฮะ
เอา อ้าวมีผู้ใหญ่ใจดีมาประเดิมให้อีกแล้ว
ทอนสิบบาท
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้เลยครับไม่เป็นไรครับ ครับพลอยครับ พลอยครับ พลอยครับก่อนลูก เออเออสวยสวยสวยเอาบัวก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวทีละทีละตัวทีละเชือก เอาให้ตัวนี้บ้างครับให้น้องดาวน้องดาวสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ โอ้ เสียงดาวรูปหล่อเลยเสียงใสแววเลย อ่าขอบคุณมากนะครับที่ประเดิมให้ อ่า อ่า พลอยพลอยเบาๆลูก <laughs> ไอ้พ่อดาวพกยาดม <laughs> ขอบมากนะครับที่ที่เป็นห่วงนะครับห่วงสุขภาพของผมนะครับขอบขอบคุณมากครับ อ่า จับได้ครับจับได้จับได้ครับจับได้
แม่นว่า ไปนี่แม่นบ่
อืม ดาวไม่เอาลูก ดาวดีใจหน่อยลูกเร็วเร็วอ้อนหน่อยลูกเฮ้ยอ้อนหน่อย
กลางไปเส้นข้างหน้าห้าง
<laughs> อ้วนอยากกินแล้วโมโหกินแล้วอ้วน อ้วนโมโหเลยลูกเดี๋ยวก็ได้กินลูก ขอเสียงหน่อยเสียง เออเสียงใสเย้า
หรือว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปหน้าโรงพยาบาลก็ได้
ป้าจะได้เอิ้นไฟบ่น่ะ
<laughs>
ว่านู่นไปหน้าค่าย
มันมวยไม่ให้นวดให้พ่อว่าดาวโอ้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ อ้วนยกขาไม่ขึ้นนะครับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าอ้วนกินเยอะนะครับ กินเยอะเกินไปที่น้ำหนักของหมูอ้วน ทรงตัวยังไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ากินเยอะอู้เตะขาหลังด้วย ครับขอเสียงหน่อยอ้วน อ้วน อ้วนขอเสียงหน่อย นี่มึงห่วงเล่นเนี่ยไม่ได้กินเนี่ยนั่นสวัสดีครับ อ้วน ครับก่อนเร็วครับก่อนขอเสียงหน่อยอ้วนครับ ดังๆไม่ได้ยิน เว้ยอะไรเสียงอะไรแบบนั้นนั่น ห่วงเล่นนั่นนี่ ดาวจ้าดาวจ๋าสโลแกนควานเฉียวใช่ใช่ดาวจ้าดาวจ๋าดาวจ้า ดาวจ๋าขอเสียงหน่อย อุ้ยเงียบปึ๊บสโลแกนควานเฉียวไม่ดีครับดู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 ทำอะไรครับ ไอ้อ้วน ยกขาครับเขาโกรธไง
โมมี่
โดนไปทุกช่องเลยครับผม สวัสดีแล้ว สวัสดีอีกครับ คุณพี่กายมาให้กำลังใจอีกแล้ว ขอบคุณครับ
นั่นเสียงควานเฉียวมาอีกแล้วสโลแกนควานเฉียวนี่สวัสดีครับสวัสดีขา
เตะบอล
จ้าเตะบอลครับเล่นกันสนุก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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  มันอยู่เชือกเดียวนะครับ
น้องดาวนะ สนุกมากเลย
นะน้องน้องเลนได้วิ่งกับหมูอ้วนอย่ากินกาแฟนะลูกมันจะ บีบหัวใจทำให้เหนื่อยเร็ว ก็มันชินแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ผมมันชินไปแล้วนะครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามป๋องสี่ป๋อง กาแฟ อะไรนะ พ่อเลินเขียนบัญชีใส่กระดาษหน่อยจะจะได้ โอน คะแนนให้ค่ากล้วยหมูอ้วนนะครับติดต่อทางแม่ดาวเองเลยนะครับมีเบอร์โทรอยู่นะครับ แล้วก็หรือติดต่อทางควานเสือก็ได้นะครับถ้าอยากให้รางวัลเด็กๆนะครับ เพราะวันนี้เด็กๆนะครับน้องดาว บัวบานเลิศลักษณ์แล้วก็แสนคูณ แล้วก็โมเมครับ จะวันนี้จะซ้อมอีกนะครับ อ้วนสนุกคนเดียวเลยอ้วนโอ้ลายตาแล้วอ้วน เอ้ย นะดื่มจำ อีด้วยนะครับพ่อดาววันนี้ซ้อมอีกหรือเปล่าซ้อมครับซ้อมซ้อมจนถึงซ้อมถึงวัน วันแสดงจริงนะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อ้วนห่วย เล่นก็ค่อยในเปียง ความสุขของน้องดาวนี่ก็ตื่นขึ้นมากินเล่นนะครับ ประมาณนั้นนะอ้วน น้องพลอยได้แสดงไหมครับ ไม่ได้แสดงครับ น้องพลอยมาเป็นเพื่อนกันนะครับ มาเป็นเพื่อน เพราะว่าน้องพลอยไม่ได้แสดงไม่ได้ไปซ้อมนะครับ
น้องพลอยไม่มานอกโครงการครับ
<coughs>
มาแทนแม่แป้งเลยไม่มีสิทธิ์ครับ
โอ้พ่อลือว่ามาแทนแม่แป้งนะครับ ทีแรกผมยื่นแม่แป้งว่าจะมานะครับ แต่ว่าพอดีไม่ได้มา
เพราะว่าพี่พลอยไปสมัครไม่ได้ครับผมเพราะว่าเต็มครับ
ก็ เลยมาเข้าแทนแม่แป้งนะครับ
ถ้าไม่งั้นก็จะได้เข้าแสดงร่วม กับเด็กแก๊งครับผมพ่อลือครับ ลือสู้ๆสู่ครับสู่ <laughs> สู่ครับลูกๆและหลานไปครับ
ถามว่าอ้วนเหนื่อยไหมไม่ไม่เหนื่อยนะครับอ้วน แม่แม่เสียงโทรศัพท์ใครน่ะ อ้วนไปรับโทรศัพท์มึงลูก อ้วนคิดถึงอุ้มกับปีใหม่ไหม <laughs> สงสารแกนะครับ พอดีแกป่วยที่แรกก็ว่าจะเอาแม่ตายมานะพอดีพ่อเสมนะครับ เกิดอาการป่วยกระทันหันนะครับ สง กิจกรรมนะครับน้องดาวกับบัวบานกับโมเมเลิศรักแสนคูณเตะบอลด้วยนะครับอะไรนะ อะไร กาแฟไงกินแล้วไงกินกระป๋องเอารถเอารถ ไม่รู้ว่าพี่บัวบานกับ เลิศรักเตะบอลไหม เพราะว่า นานๆทีนะครับเพราะว่าบัวบานกับ เลิศรักไม่เคยเตะบอลนะครับ ก็น้องดาวก็เคยนะครับแต่ว่าบอลลูกใหญ่คงจะตื่นคงจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ป่านนี้พี่หลง สงวน หาอ้วนแล้วใช่ครับโอ้ผมสงสารมากวันนั้นผมไปบ้านนะครับ วันเขียวได้ไลฟ์สดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ ไปเฝ้าพี่เดือนนะครับ อ้าวอ้วนกวดอะไร อ้วนทำอะไรลูก อ้วนกวดแล้วครับ อ้วนกวด <laughs> กวดไม่ได้กิน เพราะว่าทางนี้นะครับกำลังเตรียมของนะครับ เตรียมอาหารไว้ให้เด็กๆนะครับเพราะไว้แขกนักท่องเที่ยวไว้ให้ เอฟ ซี นะครับ หลงคิดถึงหมูอ้วนแล้ว โอ้พลอยเตะทิ้งครับ <laughs> อ้วนอยากได้ลูกบอลเนี่ย เอาเอาเอา พลอยเก็บมาให้น้องเร็ว ถ้าไม่เล่นเอามาให้น้อง เฮ้ พลอยเอาบอลมาเอาบอลมาให้น้องเร็ว โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บบอลให้ลูกชายก่อน เล่นรักก็ไม่เบานะครับนอนเล่นอยู่นู่นนะครับ แสนคูณก็ไม่เบานะครับ อ้าว เฮ้ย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 บัว เบาลูก บัว
ผมมาใหม่ๆเนี่ยเขาไล่สดบ้านถ้าผมเหงาครับพวกเหงาอย่างไรครับ
ดูแสนคูณก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับนู่นนู่น
ไม่หน่อยมาแล้วโอ้ยโอเคครับผมสบายครับ ว่าขาดอะไรครับ
อ้วนทำไมลูกได้บอล สวัสดีครับก่อน ครับอ่ะเต้นให้ เอฟ ซี ดูก่อนเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นบอแมนอ้วนบอแมนให้เต้น อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นโชว์ก่อนเร็ว อ่ะเต้นเต้นเต้นเบา วัน อ่ะเต้นให้พ่อดูก่อนเอาเต้นให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูก่อนเอาเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นบอแมนอุ้ยอ่ะมันนี่แม่ล้วนเหรอได้ป่ะนี่ อ่ะเต้นก่อน อ่ะเต้นก่อนเร็วเต้นให้บอลเร็ว อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นยังเกลียด มาแล้วอ่ะเต้นก่อน เร็วเร็วเร็ว บอแมนอุ้ยบอแมนเอ็ดยังไปที่แสดงนะบอนี่ นี่ครับตั้งแต่เล็กๆนะครับกวนเสือกวนสิงนะครับครูเสือครูสิงก็ไปถ่ายตั้งแต่เล็กทำท่ากบแบบนี้แหละ อ่ะเต้นก่อนอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น อ่ะเต้นก่อน ไม่ให้ดอก ก็ยาก
แหม่มทอง
เดี๋ยว อืม อืม ฮะเต้นก่อนอ๋ออืม อืมเต้นมาเอาเออเออ ใส่หัวติ๊กติ๊กเออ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  เอาไหมเออเยอะ เอาไหมเต้นก่อนเออเต้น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 เอากัดงวงเต้นเออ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 งัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดเว้ย ไง ให้เต้น งัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัด
เรามาดูเบี้ยงหลังครับเบี้ยงหลัง
อืม
ก็ถ่ายช้างได้ถ่ายคนด้วยครับ
อ่ะอ่ะเต้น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 งัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัด ให้ดีดีให้ดีดีอืมเต้นเต้นเต้น
ต่อด้วยร้าน ร้านอะไรนี่ ร้านเนื้อปิ้งนะครับ
โอ้ยอ่ะเต้นเต้นนะเอ้ยอ่ะเต้นเต้นเต้นเออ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 วาย
นะครับดูว่าร้านเนื้อปิ้งจะจอด
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ทำดีๆเอาเต้นเต้นเต้น
แต่ว่าร้านน้ำมัน
อ่ะงัดงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดอึดอึด
งัดงัดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดโอ้ยอ้วน สวัสดีครับ ผมมีรางวัลผมทำได้ครับ
ร้านน้ำร้านน้ำภาพนี้สวยมากเลย
เอางัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเอากัดงวงด้วยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด โอ
ถ้าไฟจะช่ว้ยโอ
ยอ้วน
้
มันเจียดกินอย่างเดียว เอาใหม่ลูกเอาใหม่คนจริงเร็วดาวทำได้อยู่แล้ว มานี่อันนี้พอให้เร็วเร็ว นี่แม่นี่แม่ เร็ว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  อ่าพ่อไม่ขัดใจเลยเอา
นึกว่าหมอบที่แทบหัก
เอาเร็วคนเก่งคนเก่งดาวไม่เอาไม่เอาลูกดาวเก่งอยู่แล้วเอา
เป็นอะไรมาหยอกช้างหยอกครับดู
เอางัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด
งัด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 เอา
งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเต้นโซ่ผมโซ่ตายเนาะเต้นแต่พ่อได้กินเว้ย เฮ้ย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 โอ
โอ้้ย
ลีลาเขาแม่
เออ
ดาวครับ เอาสวยๆลูกสวยๆเอาสวยๆ
น้ำ
เอาสวยๆลูก โอ้ยมันมาเมน เอาไหมเอาไหม สวยๆลูกสวยๆสวยๆเอฟแม่แม่ เอฟ ซี ไม่รักนั่นแน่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 ไปเชียร์แต่เขายังอีก
เอารอบไปเลยเนาะ
อ่าอ้วน อ้วนอ้วนอ้วนเอาดีๆ เอางัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเอองัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดโอ้ยไปสิบตัวเดียวแล้วลูกกู
มีกล้องมาด้วยนะครับถ่าย
อืมอ่าอ่าอ่า จะพอให้
เวลาก็ถ่ายรูปนะครับที่มีควันเขาใช้ที่ไล่ยุง
ไม่ใช่สมุก
ไม่ใช่เวลาถ่ายในป่าไหม
นั่นแหละ
ที่ไล่ยุง
ไม่ใช่ที่ไล่ยุงเขาเรียกว่าสมุก
สโมกก็ใช้ในงานแต่ผมไปใช้จริงมันเป็นที่ไล่ยุง
แม่นบ่เจ้านะ
เออ
จุดไฟเอาสินะ
บอกว่าสโมกมันใช้กับงานแต่งงานอะไรอ่ะแต่ว่าเราเข้าป่ามันไม่มี
บ่
ใช้เป็นไอ้แก๊สที่ไล่ยุงเอา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันก็ใช้แทนสโมกได้
เอาเลยอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด
สโมกใช้ในคอนเสิร์ตครับเวลาเขา
งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดโอ้ย
สโมกแปลว่าควันนะ เป็นน้ำยาครับ
ลองเพลงมาเป็นเนาะ
เป็นเมือก แล้วก็ใส่ในเครื่องทำ
เอาเดี๋ยวพ่อดาวขอ
สโมกนะครับ
รบกวนแฟนคลับเอฟ
เวลาเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปิดตัวนักร้องนะ
ซีตอนเช้าๆเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับ
อย่างมันนะฮะเวลากด บางทีกดจน
พวกเราชาวช้างมา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวหายแล้วก็มี
ช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์ให้
อุ้ย
คุณ
เขาสับสไครต์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วนะ
ที่มาเม้นให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อุ้ย สี่นะครับนั่นน้อง